สวัสดีครับ พี่น้องผู้ร่วมชะตากรรมที่เคารพรักทุกท่าน FacebookLive ประจำวันอาทิตย์ที่สามกรกฎาคมสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้าในวันนี้ ด้วยความสัตย์จริงนะครับไม่ต้องการที่จะผิดเวลากับท่านทั้งหลายตามนัดหมายในเวลาบ่ายสองครึ่ง แต่เนื่องจากว่าสุเทพเทือกสุบรรณซึ่งเขาก็นัดหมายในเวลาบ่ายสองโมงเพื่อผมเองจะได้พูดในประเด็นที่ตรงกันว่าในเนื้อหารัฐธรรมนูญที่ผมเห็นต่างกับคุณสุเทพเป็นอย่างไรนั้น วันนี้เหมือนกับช่วง สองสาม วันที่ผ่านมาก็คุณสุเทพก็ไม่ออกตรงตามเวลาก็ไม่เป็นปัญหาครับไม่เป็นอุปสรรคผมรอถึงเวลาบ่ายสามโมงนะครับก็ FacebookLive ก่อน หัวข้อหลักเนี่ยนะครับที่ก่อนจะพูดเรื่องสาระของรัฐธรรมนูญ ขณะนี้ครับรัฐบาลได้ ตั้งศูนย์รักษาความสงบเรียบร้อยทั่วประเทศ เพื่อจัดการให้การออกเสียงประชามติเนี่ยนะครับให้เป็นไปด้วยความ เรียบร้อยสุจริตและเที่ยงธรรมตามคำฝันของ กกตเนี่ยนะครับได้จัดตั้งศูนย์ ในระดับจังหวัดโดยมีผู้ราผู้ว่าราชการจังหวัดเป็นผู้อำนวยการศูนย์ระดับอำเภอมีนายอำเภอเป็นผู้อำนวยการศูนย์ เพื่อที่จะประกอบภาระหน้าที่ สามภารกิจหลักคือด้านการบริหารการจัดการเช่นจัดทำแผนเผชิญเหตุติดตามสถานการณ์ตั้งจุดตรวจจุดสกัด ด้านการข่าวสอหาข่าวที่บิดเบือนเนื้อหาของรัฐธรรมนูญหรือการกระทำผิดพรบประชามติเหตุการณ์ความไม่สงบเรียบร้อย และด้านการแก้ไขปัญหาการชุมนุมสาธารณะ ดำเนินการตามพรบการชุมนุมสาธารณะ สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นอกจากนี้เนี่ยนะครับ ก็ได้อ้างบัญชาของนายกรัฐมนตรี ย้ำชัดเจนว่าจะไม่ปล่อยให้มีการโกงและการขัดขวางการลงประชามติเกิดขึ้น นี่เป็นถ้อยแถลงของโฆษกรัฐบาลนะครับในช่วง เที่ยงเศษๆที่ผ่านมา ผมเองก็แลเห็นว่านี่เป็นการบูรณาการ ในระดับจังหวัด เพราะโดยข้อเท็จจริงนั้นขณะนี้มีแต่ฝ่ายรัฐเท่านั้น มีอยู่เฉพาะในแม่น้ำห้าสาย ไม่ว่าจะเป็นคสช.หรือรัฐบาล กรทสนชสปท มีแต่คณะนี้กันอยู่แล้วก่อนที่จะจะตั้งศูนย์รักษาความสงบเรียบร้อย แต่ยิ่งเนี่ยนะครับจะสร้างบรรยากาศความตึงเครียดให้เกิดขึ้น ความจริงเนี่ยนะครับกลไกต่างๆที่จะเกิดการทุจริตในการทำประชามติได้เนี่ย มีแต่ฝ่ายรัฐเท่านั้น แต่นี่เนี่ยนะครับฝ่ายประชาชนไม่สามารถตั้งศูนย์ปราบโกงได้ แต่ฝ่ายรัฐนะครับเข้าไปทำหน้าที่นี้แทนและถามว่ารัฐจะไปจับรัฐ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ ความผิดตามพรบประชามตินั้น ชัดเจนที่สุดว่ากลไก ก่อนวันลงประชามตินั่นเป็นเรื่องการทำผิดพรบประชามติและในวันลงในวันที่เจ็ดนั้นไม่ได้มีอะไรนะครับที่จะเป็นหลักประกันว่าการทำประชามติจะเป็นไปด้วยความโปร่งใสสุจริตและเที่ยงธรรม แต่การตั้งศูนย์ดังกล่าวนั้นเนี่ยนะครับเพราะว่า กลไกของในจังหวัดในอำเภอนั้น ก็อยู่ในสถานะครูกอครูขอกันอยู่แล้ว นะครับรวมกระทั่งเนี่ยนะครับการทำหน้าที่ของครูคอ ที่จะไปเข้าข่ายความผิดตามพรบประชามตินั้น นี่เป็นเรื่องที่สำคัญมันกลายเป็นว่า คนในองคาพยพเดียวทำเองและก็จับผิดตัวเองนะครับแล้วมันจะเป็นไปได้ในทางปฏิบัติ นี่ก็เห็นได้อย่างชัดเจนว่าการทำประชามติครั้งนี้ไม่ได้เปิดช่องทางให้ประชาชนได้เข้าไปตรวจสอบและเป็นไปด้วยความโปร่งใสการจัดตั้งศูนย์รักษาความสงบเรียบร้อยนั้น ก็เพื่อประโยชน์ให้เป็นไปในทางทิศเดียวทิศทางเดียวกันทั้งที่เนี่ยนะครับกระบวนการของฝ่ายรับเต็มประเทศกันอยู่แล้ว นะครับและขณะเดียวกันนั้นองค์กรนี้กลายเป็นองค์กรที่จะคุ้มครองการกระทำผิดใดๆเนี่ยนะครับของคนที่เขาไปทำหน้าที่ ในกระบวนการเนี่ยนะครับครูกขอคอและองค์กรรัฐองค์กรอื่นจะได้รับการคุ้มครองจากองค์กรนี้ ส่วนประเด็นความห่วงใยนะครับการขัดขวางการลงประชามติถามว่าใครจะไปขัดขวางการลงประชามติ พวกกับผมประกาศชัดเจนกันมาตั้งแต่ต้นว่า ต้องการให้ประชามติเกิดขึ้นจึงไม่มีเรื่องการขัดขวาง เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับยิ่งใกล้ก็ยิ่งออกอาการมากกันทุกทีนะครับแต่ไม่เป็นไรครับ ก็บอกว่าประชาชนก็ยังทำหน้าที่ประชาชนในการตรวจสอบแม้ว่าจะไม่มีศูนย์ในการปราบโกงก็ตามแต่ในฐานะประชาชนก็ยังทำได้อยู่ และท้ายที่สุดนั้นเนี่ยนะครับ โฆษกรัฐบาลก็มาแถลงว่านายกจะไม่ยอมให้การมีการโกงเกิดขึ้นแต่ภาคประชาชนจะไปตรวจสอบเรื่องการโกง กลายมาเป็นปัญหาเนี่ยนะครับที่รัฐต้องมาจัดการและรัฐก็อ้างตัวว่าจะเข้าไปปราบโกงเสียเองมันฟังไม่ขึ้นเพราะว่าคนที่จะโกงกันได้ก็คือคนในกลไกรัฐนั่นเอง นะครับนี่ก็คือเรื่องเรื่องด่วน นะครับที่เกิดขึ้น ก่อนหน้านี้เนี่ยนะครับ เพียงไม่นานที่มีการแถลงกันในวันนี้ ประเด็นต่อมาครับ เรื่องการสืบทอดอำนาจ ที่ผมอธิบายเมื่อวานว่าในบทเฉพาะกาล คุณสุเทพเทือกสุบรรณอธิบายที่มาของสวนั้น อธิบายเนี่ยนะครับโดยไม่ได้อธิบายบทเฉพาะกาล ว่าเนี่ยนะครับสวเนี่ยนะครับตามบทเฉพาะกาลนี้จะมีการ นะครับแต่งตั้งถึงสองร้อยห้าสิบคนจากสองทางมีผู้บัญชาการเหล่าทัพ รวมหกคน นะครับรวมกระทั่งสวนะครับที่มาจากส่วนอื่นๆแต่ปลายทาง ก็คือคสช สองร้อยห้าสิบคน นอกจากนี้นะครับอำนาจที่สี่ที่จะมีอำนาจมากกว่าในรัฐธรรมนูญปีห้าสิบนั่นคือองค์กรอิสระและศาลรัฐธรรมนูญ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ แม้ว่ายังไม่มีคำถามพ่วงเนี่ย ก็นะครับสภาก็มีสิทธิ์ที่จะงดวันงดเว้นการใช้ข้อบังคับตามรัฐธรรมนูญเรื่องที่มาของนายกรัฐมนตรีอยู่แล้วเป็นการเปิดประตูให้กับคนนอกแต่คำถามพ่วงเนี่ยนะครับต้องการความชัดเจนเลยว่าให้สวที่มาจากการแต่งตั้งนั้นสามารถที่จะเข้าไปโหวต ในการเลือกตัวนายกรัฐมนตรีกันได้ และที่สำคัญที่สุดก็คือว่าองค์กรอิสระและศาลรัฐธรรมนูญนั้น ถ้านายกเป็นคนนอกจะไม่เป็นภัย แต่นายกที่มาจากการเลือกตั้งไม่มีวันจะอยู่ได้ ถ้าเนี่ยนะครับจากฝ่ายที่ไม่ใช่เป็นพวกเดียวกับคณะยึดอำนาจในปัจจุบัน นี่ไม่นับเนี่ยนะครับ กฎหมายเนี่ยครับที่กลไกสอดคล้องกับรัฐธรรมนูญเรื่องยุทธศาสตร์ชาติ ยี่สิบ ปี จะเห็นได้อย่างชัดเจนว่า ระยะเนี่ยนะครับที่อ้างว่าเปลี่ยนผ่านห้าปีนั้นเนี่ยอย่างที่ทุกคนเข้าใจว่ามันคือแปดปี และมันจะเดินเข้าไปสู่ยี่สิบปี และกลไกนะครับที่โยงใยอยู่ในองค์กรอิสระและศาลรัฐธรรมนูญนั้นก็จะเชื่อมโยงกับวุฒิสภาที่มาจากการแต่งตั้งนั่นเอง นั่นก็คือว่าสวที่มาจากการแต่งตั้ง ก็เป็นคนเลือกองค์กรอิสระถ้าพ้นจากวาระ แต่โดยหลายองค์กรจะเห็นได้อย่างชัดเจนว่าคสช.เองก็จัดคนเข้าไปเนี่ยครับแทบทุกองค์กรกันอยู่แล้ว ในปปช.เนี่ยนะครับก็เป็นเสียงข้างมากไปแล้ว นะครับรวมกระทั่งองค์กรอื่นๆเนี่ยนะครับก็เกิดขึ้น ในขณะที่อยู่ในระหว่างการยึดอำนาจอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นสภาพการเมื่อตอนรัฐธรรมนูญปีห้าสิบผมพูดชัดเจนว่า ผมเองเห็นปรากฏการณ์กรณีฮ่องกงกับจีน ที่มีการใช้หนึ่งประเทศสองระบบ ประเทศไทยตอนรัฐธรรมนูญปีห้าสิบก็เป็นหนึ่งประเทศสองระบบ ก็คือระบบประชาธิปไตย ได้เลือกตั้งนี่นะครับเอาไว้อวดกับชาวโลก แต่อีกระบบหนึ่งนั้นคือเผด็จการ คืออำมาตยานะครับซึ่งอยู่ในกลไกเดียวกันนั้นและก็อยู่ที่องค์กรอิสระต่างๆเสียงของประชาชนไม่มีความหมายเลย เสียงของประชาชนจะสิบหกล้าน จะสิบเก้าล้านหรือจะกี่เสียงก็ตาม จะไปแพ้เก้าคนในปปช.จะไปแพ้เก้าคนในศาลรัฐธรรมนูญ จะไปแพ้เนี่ยครับในกกต.ห้าคนในกรรมการสิทธิ์หรือแม้กระทั่งสามคนในผู้ตรวจการแผ่นดิน นี่คือโลกแห่งความเป็นจริงว่าประชาชนไม่ได้เป็นใหญ่ ที่นายมีชัยฤชุพันธ์บอกว่าประชาชนเป็นใหญ่ ก็ประชาชนในปปช.เก้าคนประชาชนในศาลรัฐธรรมนูญ ประชาชนในกกต.ประชาชนในผู้ตรวจการ ประชาชนในกรรมการสิทธิ์ หรือประชาชนในกกต.ก็ตาม แต่ไม่ใช่ประชาชนที่เป็นประชาชนอย่างแท้จริง เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ ถ้าไม่คิดจะสืบทอดอำนาจกันเนี่ย นะครับการวางที่มาของนายกรัฐมนตรีเปิดประตูให้กับคนนอกอยู่สองขยักใหญ่ๆในกรณีเนี่ยนะครับที่ไม่มีคำถามพ่วงก็มีช่องทางอยู่แล้ว นะครับในการงดเว้นใช้รัฐธรรมนูญบางมาตรา แต่ถ้ามีคำถามพ่วงนี่นะครับเท่ากับคอสอชอมีเสียงตุนอยู่แล้วสองร้อยห้าสิบเสียง เพราะฉะนั้นนายกรัฐมนตรีที่มาจากการเลือกตั้ง นะครับหนึ่งเกิดขึ้นได้ยาก สองเนี่ยนะครับนอกจากเกิดเกิดขึ้นได้ยากแล้วก็จะอยู่ยาก ผมเองเห็นว่ารัฐธรรมนูญปี สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ ที่เกิดเหตุการณ์พฤษภา สองพันห้าร้อยสามสิบห้า เนื้อหายังเลวร้ายน้อยกว่ารัฐธรรมนูญฉบับนี้ นี่เป็นความคิดเนี่ยนะครับที่ ยกรัฐธรรมนูญปี สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด อะไรที่ไม่เป็นประชาธิปไตยนั้น ก็มาอยู่ในรัฐธรรมนูญฉบับนี้เป็นส่วนใหญ่ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับผมเองก็เห็นว่าการมีรัฐธรรมนูญที่ผ่านประชามตินั้น อาจจะไว้อวดชาวโลกว่าบัดนี้เราเป็นประชาธิปไตยแล้วก็ตาม แต่ประเทศที่เป็นประชาธิปไตยนั้น ไม่ได้อยู่ว่าประเทศนั้นจะมีรัฐธรรมนูญหรือไม่มีรัฐธรรมนูญ แต่ประเทศที่เป็นประชาธิปไตยนั้นเนื้อหาของรัฐธรรมนูญนั้นอำนาจต้องเป็นของประชาชน ประชาชนต้องมีสิทธิ์ในการกำหนดอนาคตของประเทศ แต่นี่ประชาชนเป็นเพียงแค่ไม้ประดับ นักการเมืองเนี่ยนะครับเพียงแค่ได้เป็นนักการเมือง เพียงแค่เนี่ยนะครับได้เป็นสสแต่ไม่มีอำนาจ ไม่สามารถตอบสนองเจตนารมณ์ของประชาชนได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับผมเองก็เห็นว่า นี่เป็นรอยหัวเลี้ยวหัวต่อที่สำคัญ ที่ประชาชนจะต้องออกไปตัดสินใจ นะครับในวันที่เจ็ดสิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ผมไม่รู้ว่าศูนย์รักษา ความสงบเรียบร้อยทั่วประเทศนั้นจะแสดงอิทธิฤทธิ์อะไร แต่ผมเชื่อว่า บังคับได้เฉพาะร่างกาย แต่หัวใจของประชาชน ท่านจงไปสำแดงในวันที่เจ็ดสิงหา ไม่ว่าท่านจะไปตัดสินใจอย่างไร แต่ท่านต้องออกไปตัดสินใจ นี่เป็นประเทศของเราทุกคน การทำประชามติครั้งนี้คนมีสิทธิ์เกินกว่าห้าสิบล้าน ผมวาดหวังว่าคนจะได้ใช้สิทธิ์เกิน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ หรือมากกว่านั้น พี่น้องมีสิทธิ์ที่จะไปลงประชามติไม่ว่าจะมีอำนาจใดก็ตาม แต่พี่น้องมีสิทธิ์ที่จะกาช่องเห็นชอบหรือไม่เห็นชอบเช่นเดียวกับคำถามพ่วงจะเห็นชอบหรือไม่เห็นชอบ แต่สำหรับตัวของนายจตุพรพรหมพันธุ์ไม่เห็นชอบ ทั้งรัฐธรรมนูญและคำถามพ่วงนี่เป็นจุดยืนส่วนตัวแต่ส่วนประชาชนนะครับไปใช้สิทธิ์ท่านตัดสินด้วยดุลพินิจของท่านประเทศนี้เป็นของเราทุกคนอย่าปล่อยให้ประเทศไทยมันเดินไปถึงจุด ถึงขั้นล่มสลายหรือเกิดวิกฤตเหมือนกับเหตุการณ์พฤษภาธมิฬเลยผมไม่ต้องการเหตุการณ์อย่างนั้นอีกแล้วอีกแล้วและผมเชื่อว่าประชาชนสามารถหยุดยั้งเหตุการณ์ทุกเหตุการณ์ที่เป็นวิกฤตได้ด้วยเสียงของประชาชนในวันที่เจ็ดสิงหาคมครับสวัสดี